ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวทั่วไทยไปกับอาจารย์เต้นะคะ
นี่นะครับ
เราอยู่ไหนบอก
อาจารย์เต้
ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องเย็นนะคะ จังหวัดกำแพงเพชร ดูซิแล้วว่าเรามาติดตามชีวิตอาจารย์เต้กันว่าอาจารย์เต้ทำอะไรอยู่นะคะ
กำลังเก็บ
อันนี้อาจารย์ทำอะไรอยู่คะ
กำลังเก็บเต็นท์ครับ
เก็บทำไมอ่ะ
อ๋อเราเพิ่งเปิดเลยเฮ้ยกำลังกางเต็นท์เพิ่งกางเต็นท์เสร็จกำลังเตรียมของ
อ๋อ อากาศเย็นไหมคะวันนี้
อากาศเย็นอากาศเย็น
คืนนี้คิดว่าเราจะทำอะไรกันดีคะ
เย็นจนเหงื่อแตกเลย คืนนี้คิดว่าจะทำอะไรกันดี เราจะมาย่างอะไรกินกัน
ย่างอะไรครับ
ย่างอะไรวะเมื่อคืนเราย่างอะไรนะ
ย่างย่างย่องย่อง
อ๋อเราเพิ่งมาเมื่อคืนเราย่างปลาหมึกเราย่างหมูเราย่างเนื้อกินครับ เฮ้ยแพนไม่ใช่เมื่อคืนแพน
อันนี้คือเราเพิ่งกางกันนะคะ
นี่กางเต็นท์เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวถ่ายทิ้งคือเอ้ยเรากำลังเก็บเลยนะ
โอเค เดี๋ยวเราขอตัวไปเตรียมตัวก่อนนะครับ
A few moments later.
เอาหนึ่ง
พี่ว่าไม่ติดปี
พี่ยายตีเลยผมยืนว่ามา
มันถ่ายทางนี้ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวรถ โอเคโอเค นี่มันวิดีโอ
ได้แล้วนะ
เก็บกระเป๋า วัน นี้เราจะออกเดินทาง จิบเบียร์เบาๆ ขับรถไปไกลสุดขอบฟ้า ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน จะไปปีนเขา ชมดาวนอนห่มลมหนาว จะนอนมองฟ้า ถอดขาลงสู่ทะเลริมหาดทรายขาวไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน ลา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  ลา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  ลา ลาลาลา ลา ลา เก็บกระเป๋า วันนี้เราจะออกเดินทาง จิบเบียร์เบาๆขับรถไปไกล
ร้อน
พอมา
เอาละครับ
สวัสดีครับผม
นี่นะครับ เราอยู่กันที่ไหนครับ
ภูสวรรค์ครับ จังหวัดอะไรนะ
นี่
เราอยู่จังหวัดอะไรนะ
กำแพงเพชรนะครับกำแพงเพชร
กำแพงเพชรครับผม
ตอนนี้ช่องเย็น แต่อากาศร้อนร้อน นะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงแล้วนะครับ
1 2
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นบรรยากาศ
1 2ทำไมมือกูสั่นๆ 1
กึ่งกลางไหมคะ
2 1 2
นะครับ ทางขึ้นมา
2เฮ้ยมือสั่นจริง
เราจะต้องเดินลงกันทางนี้นะครับ
นี่มันนั่งตรงริมนี่
คุณเต้ครับ
ครับผม
บรรยากาศโดยรวมเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนแรกก็หนาวดีครับ ตอนขึ้นมานี่ร้อนแล้วครับ <laughs> จังหวะนี้
สูงอยู่เหมือนกันครับ สูง
สูง ตอนเช้าบรรยากาศดีมาก
ถ้าขึ้นมาแนะนำให้เอาร่มขึ้นมาด้วยนะครับ นะครับ เราจะมาดู
ระวังไม่แล้ว ดูแต่กล้องไม่ดูทาง
ทางลงนะครับ แสงจ้ากันเลย นี่นะครับทางลง ก็ถือว่าไม่ชันมากนะครับทางลง ได้อยู่พอได้
ตอนนี้เราอยู่ที่
นี่นะครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์คุณเมย์นะครับ
เยี่ยเหนือยี่ไม้
คุณเมย์ครับ
เหนื่อยนั้น
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
ร้อนยี่ไม้
พูดเพราะๆหน่อยครับ
ร้อนค่ะ ตอนนี้เหงื่อออกรักแร้แล้ว
เอานะครับ ดูนะครับคนแก่ๆเวลาเดินก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
กลัวได้รักนะเนี่ย
เอาละครับนี่มาถึงทางช่วงที่2นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบันได นี่ ไม่ยากนะครับทางลงเป็นบันได
มันเข้ากล้องเลยไม่ได้หรอ
เอาครับตอนนี้เราได้ลงมาถึงที่พัก เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ อากาศถือว่ายังหนาวอยู่นะครับข้างล่างเดี๋ยว เราจะมา นี่ครับ อันนี้คุณเต้เตรียมตัวจะกลับแล้วครับ
ครับผมใช่ครับ
โอ้เป็นไงบ้างครับประทับใจไหมครับครั้งนี้
ได้อยู่ครับบรรยากาศดีมากแต่เหนื่อยไปหน่อยนะเดินขึ้นเขาเมื่อกี้
นี่นะครับขั้นตอนการเก็บของ
อันนี้ ผมกลัวเลย
เดี๋ยวมาสอบถาม คุณทรงธรรมหน่อยนะครับเป็นไงบ้างครับทริปนี้
ประทับใจดีครับหนาวไปหน่อยข้างหลัง ควรเตรียมตัวให้เยอะกว่านี้
คุณคาร์บอนครับ
อุปกรณ์กันหนาว
ทริปนี้ถือว่าเป็นยังไงบ้างครับ
หนาวนิดนึงครับ ไม่มีคนกอดครับ ไม่มีคนกอดครับ
อ๋องั้นก็คือต้องแนะนำให้พาคนกอดมาด้วย
ใช่ครับ
อ๋อนะครับนี่คือคำแนะนำนะครับ นี่แก๊งสาวๆก็มีนะครับ
ช่วยอย่างนี้
ไฮ
ทางไหนด้วยนะ
ช่วย
เฮ้ย
นี่ครับสวยถึกและบึกบึน
ลำนี้ก็ช่วย เอ็ดว่าแต่ได้ลำนี้
นี่คือบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ผมก็ขอตัวไปเก็บของก่อนนะครับ
สวัสดี